แต่เรื่องเรื่องที่ส่องประเทองอยู่ทั่วเมืองไทยคือแม่พิมพ์มันน้อยใหญ่โู้ครูไทยในแดนแลลมทองเหนื่อยากอย่างไรไม่เคยบนไปให้ใครเขามองครูนั้นยังลำโพงในเกียริของตนเสมอมา ที่ทำงานช่างสุดกันด้านในป่าพงไทยถึงจะไกลก็เหมือนไกลเร่งรุดไปให้ทันเวลากลับบ้านไม่ทันมาวันต้องไปอาศัยลูงตารอบกลัวคอยท่าไม่รู้ว่าไปอยู่ไหน ถึงโรงเรียนก็เกียนจะสายจนได้เวลาเห็นสิทรออยู่พร้อมหน้าต้องรีบมาทำการสอบไม่มีเวลาที่จะได้มาหยุดพอพักผ่อนเรงเรียนในนงปาดอให้โหยอ่อนสะท้อรา ชื่อของครูฟังดูก็รู้ชวนชื่นใจงานที่ทำก็ยิ่งใหญ่สร้างชาติไทยให้วัฒนาฐานะของครูใครๆก็รู้ว่าด้อยหนักหนาอยังสู้ทนอุตสาสั่งสอนสิษย์มาเป็นหลายปีนี แม่ครูที่ให้ความรู้อยู่รอบเมืองไทยหวังสิ่งเดียวคือขอให้เด็กของไทยในพื้นทนี้ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสสครูก็ภูมิใจที่สมความเนื่อยากจากกรรมา